ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บยางครับ ตอนนี้น้ำปลาก็กำลังไหล น้ำปลากำลังมานะครับเมื่อคืนฝนตกหนัก ตอนนี้ก็เวลา6:16นะครับนี่ขี่ยางก็ โลละ22 บาทนะครับหนองบัวลำพู อำเภอสุวรรณคูหานะครับ
มีดได้ซ้ำนี่ล่ะ
ฝนตกมาแต่เช้าเปียกหมด อากาศเย็นสบายเลยครับ ต้นนี้ออกลายครับต้นนี้ต้นใหญ่ น้ำยางก็อยู่ออกตามต้นยางนะครับ ต้นใหญ่ก็ออกลายต้นน้อยก็ออกหน่อยต้นน้อย
สิแล้วแล้วบาน เดี๋ยวหน่อยๆก็แล้ว เอาไปรุ่นว่าสิได้จักโล เจ้าของสวนเอา700 โล อยากได้หลาย
โอ้ บ่ได้ดอก
อยากได้หลายค่ะ
ยาง 600ยาง6 มีดนึงเอา700ไว้ดิแม่ ปลายมันสิให้ลูกบ่ ปลาย700มันบ่ได้จักเที่ยแล้วเว้ย
ให้เสีย
500 โลซะ
เออเอา500สั่นไปเรียกกลายเป็นอันให้คนเจ็บ
เช้าวันพฤหัสนะครับวันที่ 9
วันที่ 9เดือน 9วันดีเลิกดียามดี
วันที่9เลิกดียามดีครับ ราคา22 บาท เช้าวันพฤหัสเวลา 2:30นะครับ ราคาอย่างอยู่ สุวรรณคูหาก็22 บาทนะครับ อย่างลง ขึ้นเท่าละ20 ต่างนะครับลงเท่าละ5 บาท2 บาท3 บาท
เดี๋ยวเป้ไหนมีน้ำหอดปะ
สั่งให้มันได้500ขึ้นเด้อบาท อ้ายยังสิได้
เดี๋ยว 99 -4
99 กิโล ลบเข่ง4 โล
โอ้ เอาพอดี142 -4
โอ้สองเข่ง142
มีว่าใส่ไว้ รีแห้งไว้
ฮะ
รีแห้งไว้
ว่าใส่ไปนี่ม่วนเหรอ
ไม่ไหวหรอกหน้าให้วักี้มา
บอ
อย่าห้าวนะอย่าห้าวเกียพาไปหาหมอ
โอ้นักมวยเนาะ เอาลงผู้เดียวเลยนักมวย
มวย
ไปเลยครับแม่
บอมาน่าจะ
นักมวยกับนักตะกร้อ
ฟ้ามาเป็นยัง
ให้ลงมาก่อน
เข่งเดียว
สั่งนะ
80 โล 80 160 161 12
น้อยเดียว ไปยาก จะสองหน้ามั้ง เดี๋ยวละ กลาง เอาเพิ่มโอกาสไปก่อน
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวค่อยไป163 ซื้อๆนี่เลยตึมเลย
ได้เด้500โล
เอา
เกือบ600
ลงเลย ได้อยู่จับไปแล้ว เติม พอ83
83
ตั้งเก่ง
9
-9
อัดไปเลย โอ้80เฮ้ยไม่ใช่
98
98
80ก็เอา
-4
ตอนไหนก็
ตีน
ว่าตอนไหนก็
เห็นเลข 79เนาะ
โอ้ว่า80โอ้ยบ่เอาคันว่า80
ลายไปนี่กำ
นี่กำเกลือใส่น้ำในน้ำล้างเห็ดน่ะ
มัน97เพิ่นว่า80
99
โอ้นี่ครับเจครับเจคนสวย
98
อ้าว6มีดนะครับ ได้585กาย500ไปผมก็เหี่ยวแล้วมื้อนี้
ขาลอยออกมาใส่ลำ
564โลครับ
ยางนี่ก็เป็นตะไนเนาะ
ตก
ฮะ
ลงเทือละบักหลาย
บ่ถึงมีดละ100โลนะรอบนี้ มันหยุดดู
นี่ของก็ปวดไปเพราะปียาง50กว่าตันแล้วไปใส่ไม่ได้
บ่ได้กรีดต่อเนื่อง
ต้องว่าไปแล้วขาด มาซื้อ23เดี๋ยวนี้โรงงานเหลือ 42บาทก็
แต่ว่าก็ตกมีดละ 2,000
จบเลยขนาดโควต้าเนี่ย หน้าโรงงานที่1 บาท
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
แต่ว่าดีอย่างหนึงอย่างมันงามงวดนี้นะ
ฝากกดติดตาม
อย่างพระเจ้าแต่ละเจ้า
ให้น้ำแน่นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาขึ้นเพิ่นให้ก่อนตัว
ครบแล้ว
อยู่นี่มีแต่ไก่
บิน
เอาเงินแม่สักแก
แกเอาเงินเอาเงิน
ขอบคุณค่ะ
มือนั้นลูกสาวแล้วก็เจ้าคืนมาพันหาว่าพันหนึ่งบัว
ลูกน้องเอาเด้
อยู่นี่บ่มีขาดมีแต่เกิน
เออ